สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวา ทวยทุยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรกมล ภูวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพันธ์เกวลีค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอเรื่องพืชค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามารู้จักกับรากใบเลี้ยงเดี่ยวและรากใบเลี้ยงคู่กันนะคะ รากใบเลี้ยงคู่มีลักษณะเป็นระบบรากแก้ว คือมีรากหลักที่หยั่งลึกลงไปในดิน และมีรากแขนงแตกออกไปในแนวราก เพื่อดูดน้ำและสารอาหาร โครงสร้างภายในมีการเรียงตัวของเนื้อเยื่อ ท่อลำเลียง อยู่ตรงกลางราก โดยมีเนื้อเยื่อ วาสคิวลาร์แคมเบียมอยู่ระหว่างเนื้อเยื่อทั้งสองทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตในขั้นทุติยภูมิได้ รากใบเลี้ยงเดี่ยว คือระบบรากแบบรากฝอยที่มีลักษณะเป็นรากบางๆจำนวนมาก แพร่กระจายออกไปทุกทิศทาง จากฐานของต้นไม้บริเวณใกล้ผิวดิน โครงสร้างภายในของรากมีมัดท่อลำเลียงไซเลมและโฟลเอม เรียงตัวกันเป็นวงกลมรอบแกนกลางที่ประกอบด้วยเนื้อเยื่อพื้น โครงสร้างรากพืชใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยวแตกต่างกันที่ชนิดของราก การจัดเรียงตัวของท่อลำเลียง การมีเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง และขนาดของพิษค่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูลำต้นของใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยวกันนะคะ ลำต้นใบเลี้ยงคู่คือลำต้นของพืชที่มีใบเลี้ยงสองใบ มีโครงสร้างภายในเป็นวงมัดท่อลำเลียง จะเรียงตัวเป็นวงแหวน มีแคมเบียมอยู่ระหว่างไซเลมและโฟลเอม ทำให้ลำต้นสามารถขยายขนาดออกด้านข้างได้ และมีแกนกลางที่แข็งแรงโดยมีเนื้อเยื่อต่างๆ ไล่จากนอกเข้าในคือ ชั้นหนังกำพร้า ชั้นคอร์เทกซ์ ชั้นวาสคิวลาร์แคมเบียม มัดท่อลำเลียง และพิษค่ะ ลำต้นใบเลี้ยงเดี่ยวมีลักษณะสำคัญคือ มัดท่อลำเลียงกระจายตัวอยู่ทั่วเนื้อเยื่อพื้น โดยไม่มีการจัดเรียงเป็นวงหรือโซน และไม่มีการเจริญเติบโตออกด้านข้าง เนื่องจากขาดเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างทำให้ลำต้นไม่ขยายใหญ่ขึ้น เป็นไม้เนื้อแข็ง นอกจากนี้ลำต้นใบเลี้ยงเดี่ยวยังมีลักษณะเป็นข้อปล้องชัดเจน ปกคลุมด้วยชั้นหนังกำพร้า และมีโครงสร้างทั่วไปเป็นรูปวงกลม ลำต้นใบเลี้ยงเดี่ยวและลำต้นใบเลี้ยงคู่มีความแตกต่างกัน หลักในการจัดเรียงมัดท่อลำเลียง โดยใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีมัดท่อลำเลียงกระจายทั่วเนื้อเยื่อพื้น ลำต้นจึงไม่มีคอร์เทกซ์หรือแกนที่ชัดเจน ส่วนใบเลี้ยงคู่จะมีมัดท่อลำเลียงตัวเป็นวงแหวนทำให้คอร์เทกซ์และแกนแยกกันชัดเจน นอกจากนี้ลำต้นใบเลี้ยงเดี่ยวจะไม่มีแคมเบียมและไม่สามารถเจริญเติบโตเพิ่มขนาดลำต้นให้เป็นไม้เนื้อแข็งได้ ขณะที่ใบเลี้ยงคู่มีแคมเบียมทำให้เกิดการเจริญเติบโตทุติยภูมิและลำต้นขยายใหญ่เป็นไม้ได้ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะพาไปดูใบพืชใบเลี้ยงคู่และใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ใบพืชใบเลี้ยงคู่มีลักษณะสำคัญคือเส้นใบแตกแขนงออกเป็นร่างแห โดยมีเส้นใบหลักตรงกลาง แล้วมีเส้นใบย่อยแตกแขนงออกไปด้านข้างคล้ายขนนก หรือมีหลายเส้นใบแตกออกจากจุดเดียวกันคล้ายฝ่ามือ นอกจากนี้ใบของใบพืชใบเลี้ยงคู่ โดยทั่วไปจะมีปากใบอยู่ด้านล่างมากกว่าด้านบน ภายในใบมีเนื้อเยื่อสองชนิดคือพาลิเสดซึ่งมีคลอโรพลาสต์จำนวนมากสำหรับสังเคราะห์แสงและฟองน้ำซึ่งมีช่องว่างระหว่างเซลล์เพื่อให้ก๊าซเคลื่อนที่ได้สะดวก ใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีลักษณะเรียวยาวเรียบและมีเส้นใบขนานกันพาดยาวตลอดใบ ในทางกลับกันใบของพืชใบเลี้ยงคู่มีขอบใบกว้างและแตกเป็นเส้นใบ เส้นใบมีลักษณะเป็นลายตะข่าย พืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่แตกต่างกันที่จำนวนใบในเมล็ด ลักษณะของราก ลำต้น ใบ และดอก รวมถึงโครงสร้างท่อลำเลียงในลำต้นค่ะ